สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะ เป็นยังไงไปดูกัน วันที่เราไปนี่ก็ฝนตกตลอดทางเลย แต่ดีหน่อยพอไปถึง นครนายกแล้วก็ฝนก็หยุดตก อันนี้เราจะพาทุกคนมาที่วังพญานาคที่วัดมณีวงศ์อยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะ ซึ่งวันนี้เขาก็ได้สร้าง วังพญานาคไว้ โดยเป็นเหมือนเป็นรูปประติมากรรมปูนปั้น แล้วก็ จะมีพญานาค ที่เป็นปูนปั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นองค์พระประธานที่อยู่ข้างใน วังพญานาคนะ ซึ่ง องค์พระประธานก็มีชื่อว่าพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล โดย ในห้องนี้ถือว่าเป็นห้องหลักของตัววังพญานาคนะ นอกจากพระประธานที่เราเห็นแล้วเนี่ย ก็จะมี การปั้นที่ ให้เราเห็นถึง พญานาค ทั้ง4ตระกูล หลักๆ แล้วก็ในตัววังพญานาคเนี่ยก็จะมี รูปปั้นที่เป็นบริวารของ พญานาค ทั้งหมด ที่เราเห็นเป็นองค์สีขาวๆเงินๆเนี่ยก็จะเป็น บริวารของท่านทั้งหมดเลยมีประมาณ1,000 กว่าตัวได้นะ อันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของพญานาคที่เขาปั้นไว้ให้ดู ส่วนตรงนี้จะเป็นทางออก ก็จะมีปู่ฤาษีนั่งส่งเราตรงทางออก แล้วก็รายการเราเป็นรายการอาหารก็ไม่พลาดที่จะรีวิวอาหารนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกะเพรา 4289 ซึ่งร้านนี้สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้4ระดับก็คือเผ็ดประทับใจ เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหล เผ็ดระดับตำนาน แล้วก็เผ็ดลืมชาติกำเนิด อันนี้ระหว่างเรารอเราก็ เอาไข่นกกระทาที่ซื้อมาจาก ตลาดในวัดมานั่งทานรอชั่วคราว ระหว่างรอ อันนี้พอได้กะเพราผัดแห้งของเรามาแล้วเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวนะ อันนี้เราเลือกระดับความเผ็ดเป็นเผ็ดประทับใจ เพราะว่า เรา นักชิมเราก็ทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อันนี้ก็ชิมไปคำแรก ก็แสดงอาการเลย อันนี้คือไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่นางบอกว่ามันเผ็ด เพราะว่านางกินเผ็ดไม่เก่งด้วย นะแต่ก็อร่อย นางบอกว่าเผ็ดแต่ก็อร่อย ก็ กินไปอีก เพื่อนๆก็ ผ่านไปที่วัดก็อย่าลืม แวะทานกะเพรา ที่ร้านกะเพรา 4289 ได้นะ เลือกระดับความเผ็ดได้ตามต้องการเลย มีเผ็ด4ระดับอย่างที่เราบอกนั่นแหละ ใครจะลองแบบเผ็ดลืมชาติกำเนิด อันนี้ก็ ต้องลองไปชิมดูนะ พอดีวันนั้นเราใจไม่ถึงอ่ะ เรา เอาแค่เผ็ดระดับประทับใจก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ รสชาติเขา ใช้ได้เลย เป็นกะเพราโบราณผัดแห้งๆ รสชาติจัดจ้าน แล้วก็แต่รู้สึกจะมีหวานปลายๆนิดนึง แต่ถือว่าโดยรวมถือว่ารสชาติโอเคอ่ะ อันนี้นางบอกว่านางเผ็ดนะ แต่สุดท้ายนางก็เอาไปคลุกเป็นกะเพราคลุกซะงั้น นางบอกว่าต้องกินแบบนี้ถึงจะสะใจ เอาสรุปว่าเผ็ดหรือว่ายังไงเนี่ย แต่ก็ปาดน้ำหูน้ำตากันไป แต่นางก็ยังบอกว่ามันเผ็ดแต่มันก็อร่อยก็ กินจนหมดวันนั้นถือว่าโอเคมากสำหรับกะเพราผัดแห้ง ร้านกะเพรา ผัดแห้ง 4289 ถ้าไงเพื่อนๆผ่านไปก็ลองไปชิมดู เราว่าโอเคร้านนี้ใช้ได้อร่อยดี นอกจากผัดกะเพราก็มีข้าวผัดก็มีนะ มีกะเพราหลายอย่างกะเพราเนื้อกะเพราหมูกรอบมีหมด แต่วันนั้นเราไปเหลือแค่กะเพราหมูสับ ถ้าไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตามใจพุงด้วยนะครับ